ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอังคารของสัปดาห์ที่ 10 เทศกาลธรรมดา ซึ่งเทศกาลธรรมดานี้ก่อนนี้พระศาสนาจักรบอกว่าเป็นเทศกาลของพระจิตเจ้า เพราะทั้งปีนั้นแหละพระจิตเจ้าจะต้องดูแลเรานะครับ ในบทอ่านที่หนึ่งนั้นพระเยซูเจ้า และบุญเปาโลบอกว่าไม่เคยตรัสสองคำว่าใช่หรือไม่ใช่ ในเวลาเดียวกัน พระเยซูเจ้าตรัสว่าอะไรเป็นความจริงก็เป็นความจริงแต่อย่างเดียวเท่านั้น พระองค์ประทับตราเพื่อประทานพระจิตเจ้าไว้ในดวงใจของเราคริสตชน เป็นเครื่องประกัน เราคริสตชนรับพระจิตเจ้าในวันรับศีลล้างบาป และในวันรับศีลกำลัง พี่น้องครับ ทุกวันเราเอ่ยพระนามของพระองค์ ในเวลาที่เราทำสำคัญมหากางเขน ขอให้พี่น้องทำด้วยความ มีสติ และก็เป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้านะครับ ส่วนพระวรสารในวันนี้ พระเยซูเจ้ามอบหมายให้อัครสาวก เป็นเกลือและเป็นแสงสว่าง เพื่อว่า เมื่อได้พบพระเยซูเจ้าพระองค์ก็จะได้เป็นชีวิตของมนุษย์ทุกคน เกลือเป็นสิ่งจำเป็นแก่ร่างกายของเราอย่างไร เราก็เป็นเกลือที่จำเป็นสำหรับสังคมของเราอย่างนั้น ดังนั้นเราจึงเห็นว่า เรามีหน้าที่ ไม่แตกต่างจากใครเลยในพระศาสนาจักร ทุกคนมีหน้าที่ ที่พระองค์มอบหมายให้ก็คือเป็นเกลือและเป็นแสงสว่าง ก็ขอให้พวกเรามีความภูมิใจที่ รู้จักพระเป็นเจ้าเป็นลูกของพระเป็นเจ้าและพร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นพยานยืนยันถึงพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์